เป็นธรรมเนียมของชาวพุทธเราในประเทศไทย ที่ถ้ามีลูกชายอายุที่บวชได้คืออายุ 20 ปีขึ้นไปนี้ จะ บวชให้บิดามารดา ทดแทนบุญคุณให้กับบิดามารดา เพราะว่าถ้ามีลูกชายเป็นพระนี่ ก็จะได้มีโอกาสเกาะติดชายผ้าเหลือง ของลูกชายไป สวรรค์ไปนิพพานได้ด้วย เพราะว่า ถ้าลูกชายบวชจริงๆแล้วศึกษาและปฏิบัติตามคำสั่งคำสอน ของพระพุทธเจ้า จนบรรลุเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาได้ ก็จะมีความสามารถที่จะสั่งสอนบิดามารดาของตน ให้ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลขึ้นมาได้ อันนี้ ก็วิธีทดแทนบุญคุณของชาวพุทธเรา ชาวไทยพุทธเรานี้จะถือการบวชนี้เป็นภารกิจที่ สำคัญและยิ่งใหญ่ของลูกๆของลูกที่ให้มีให้กับพ่อกับแม่ แต่ต้องเป็นการบวชจริงเป็นการบวชไม่ได้ บวชแล้วสึก การบวชแล้วสึกนี้เป็นเรื่องพิธีกรรมไป บวชเป็นธรรมเนียมไปบวชเป็นพิธีกรรม บวชแล้วก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติอย่างจริงจัง ไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน การบวชแบบนี้ก็จะ ไม่ยังประโยชน์ให้กับผู้ที่บวช คือผู้ที่บวชก็ยังไปไม่ได้ถึงนิพพาน ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล เพราะว่าถ้าบวชแล้วได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลนี้ รับประกันได้ว่าจะไม่สึก จะไม่ลาสิกขา แต่ถ้าบวช3 เดือน แล้วก็สึกไปนี่หรือบวชเดือนหนึ่งบ้าง ยิ่งสมัยนี้ยุคปัจจุบันนี้ หาเวลาบวชยาก เพราะต้องไปทำงานทำการ ที่ ไม่สามารถลาบวชได้เป็นเวลายาวนาน การบวชที่เคยบวช3 เดือน ในช่วงเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็น บวชเดือนหนึ่งบ้าง15 วันบ้าง หรือ7 วันบ้าง หรือบางกรณีก็บวชเช้าสึกเย็นก็มี เช่นบวชหน้าไฟบวชในงานศพ เวลาพ่อแม่ตายไป ก็บวชให้พ่อแม่ เพราะคิดว่าถ้าบวชแล้วจะได้ส่งพ่อแม่ให้ไปสวรรค์ได้ ไม่ให้ไปเกิดในอบาย แต่ตามหลักความจริงนี้ บวชแบบนี้ ช่วยไม่ได้ เพราะว่าการบวชนี้เบื้องต้นบวชเพื่อให้ ผู้บวชเองนี้ ได้หลุดพ้นจากอบายก่อน ให้ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลก่อน แล้วเมื่อได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้ว จึงค่อยไปสอนพ่อแม่ อีกทอดหนึ่ง สอนวิธีที่จะทำให้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล พ่อแม่ถึงจะสามารถ บรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ หลุดพ้นจากอบายได้ และนี่คือ การบวชสมัยนี้ส่วนใหญ่จึงเป็นการบวช ตามธรรมเนียมตามประเพณี เป็นบวชแบบพิธีกรรม ไม่ได้บวชแบบ เอาเนื้อเอาหนังจากการบวช เพราะการบวชที่จะได้เนื้อได้หนังนี้ จำเป็นต้องบวชแล้วก็ศึกษาพระธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างจริงจัง ศึกษา วิธีการที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ว่าต้องปฏิบัติอะไรบ้าง เมื่อได้ศึกษาแล้วรู้ว่าต้องปฏิบัติอะไรบ้าง ก็ต้องไปปฏิบัติต่อ เอาสิ่งที่เรียนรู้นี้ ไปปฏิบัติต่อ ปฏิบัติไปจนกว่าจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานขึ้นมาตามลำดับ จึงจะสามารถไปโปรดบิดามารดาของตนได้ ไปสอนธรรมะให้แก่บิดามารดา เพื่อให้บิดามารดาได้ปฏิบัติตาม ถึงจะบรรลุ เป็นพระอริยบุคคลได้ ถึงแม้ว่า ถ้าลูกบวชแล้วแต่บิดามารดาไม่สนใจที่จะศึกษา ไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามคำสั่งคำสอน ก็จะไม่ได้รับประโยชน์จากการบวช ของลูกชาย นั้นมันมีเงื่อนไขที่จะทำให้การเกาะชายผ้าเหลืองนี้เป็นไปได้เป็นไปตามความเป็นจริง คือ ข้อหนึ่งก็คือ ลูกชายที่บวชนี้ต้องศึกษาและปฏิบัติอย่างจริงจัง ไม่ใช่ศึกษาและปฏิบัติและอยู่เพียง3 เดือน แล้วก็ลาสิกขาไป ตอนนั้นยังไม่ได้บรรลุ ก็เป็นเหมือนกับถ้าเป็นนักศึกษาก็เรียนแค่3 เดือน แล้วก็ลาออกจากมหาลัย ก็ไม่ได้ปริญญา เรียนไม่จบปริญญา เพราะการจะเรียนให้จบปริญญานี้จำเป็นที่จะต้อง เรียนให้ครบหลักสูตรซึ่งใช้เวลาอย่างน้อยก็4 ปีด้วยกัน ถึงจะจบปริญญาได้ อันนี้ก็แบบเดียวกัน ถ้าบวชเป็นพระต้องศึกษาและปฏิบัติ จนกว่าจะได้บรรลุ เป็นพระอริยบุคคล ในพระสูตรคือสติปัฏฐานสี่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าใครสามารถปฏิบัติตามคำสอนใน สติปัฏฐานสี่ได้ ก็จะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ อย่างเร็วก็ภายใน7วัน ถ้า7วันไม่ได้ก็ภายใน7เดือน ถ้า7เดือนไม่ได้ก็ภายใน7ปี พระพุทธเจ้ารับประกันว่าจะสามารถที่จะ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ทางศาสนาก็เรียนกันและปฏิบัติกัน ก็จะสามารถจบหลักสูตรได้ถ้าเป็นคนฉลาดคนเก่ง ก็สามารถทำได้ภายใน7วัน ถ้าไม่เก่ง หรือฉลาดปานกลาง เก่งปานกลางก็ ภายใน7เดือน ถ้าเก่งแบบ ไม่มาก ก็จะได้ใช้เวลาประมาณ7ปีด้วยกัน ก็จะสามารถบรรลุเป็น พระอริยบุคคลได้ อันนี้ เงื่อนไขแรกของ การที่จะทำให้ ธรรมเนียมของการบวชของการเกาะชายผ้าเหลืองนี้เป็นไปตาม ความจริงได้นะ ผู้บวชคือลูกชายนี้ต้องบวชและศึกษาและปฏิบัติ จนบรรลุ พระอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่ง ก่อน แล้ว ก็นำเอาไปสั่งสอนบิดามารดา ถ้าบิดามารดามีศรัทธามีความเชื่อ มีความปรารถนาที่อยากจะ หลุดพ้นจากการไปเกิดในอบาย หลุดพ้นจากการไปเวียนว่ายตายเกิดในไตรภพในสังสารวัฏ ก็จะเชื่อฟังคำสอนของพระลูกชาย แล้วถ้าเมื่อเชื่อฟังคำสอนแล้วนำเอาไปปฏิบัติตาม ก็จะสามารถบรรลุธรรมได้เช่นเดียวกัน ถ้าไม่7วันก็7เดือนไม่7เดือนก็7ปี อันนี้แหละ คือเงื่อนไขของการบวชของการเกาะชายผ้าเหลือง ของการทดแทนบุญคุณให้กับบิดามารดา